ธรรมะเพื่อความอยู่ดีทางเศรษฐกิจสู่พระไตรปิฎก หนึ่ง วินัยปิฎก เล่มสี่ ข้อ แปดสิบเจ็ด หน้า หนึ่งร้อยหก สอง ทีฆนิกายปาติกวรรค เล่ม สิบเอ็ด ข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด หน้า สองร้อยสอง สาม สังยุตตนิกายสรายตนวรรค เล่ม สิบแปด ข้อ หกร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หกร้อยสี่สิบสาม หน้า สี่ร้อยแปด ถึง สี่ร้อยสิบห้า สี่ อังคุตตรนิกายติกนิบาต เล่ม ยี่สิบ ข้อ สี่ร้อยห้าสิบเก้า หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบหก ห้า อังคุตตรนิกายจตุกนิบาต เล่ม ยี่สิบเอ็ด ข้อ หกสิบสอง หน้า เก้าสิบ หก อังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต เล่ม ยี่สิบสอง ข้อ สี่สิบเอ็ด หน้า สี่สิบแปด เจ็ด อังคุตตรนิกายอัฏฐกนิบาต เล่ม ยี่สิบสาม ข้อ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หน้า สองร้อยแปดสิบเก้า แปด อังคุตตรนิกายทัศกานิบาต เล่ม ยี่สิบสี่ ข้อ เก้าสิบเอ็ด หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด รวม แปด เล่ม ยี่สิบ ข้อ สิบห้า หน้า ธรรมที่คฤหัสถ์พึงหลีกเว้น จากพจนานุกรม มีหกหัวข้อดังนี้ หนึ่ง หัวข้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กรรมกิเลสสี่ สอง หัวข้อที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด มิตรเทียมสี่ สาม หัวข้อที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก อคติสี่ สี่ หัวข้อที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อบายมุขสี่ ห้า หัวข้อที่ สองร้อย อบายมุขหก และ หก หัวข้อที่ สองร้อยสี่สิบห้า อนันตริยกรรมห้า ธรรมที่คฤหัสถ์พึงหลีกเว้น สู่พระไตรปิฎก หนึ่ง ทีฆนิกายปาติกวรรค เล่ม สิบเอ็ด ข้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า สอง ทีฆนิกายปาติกวรรค เล่ม สิบเอ็ด ข้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก สาม ทีฆนิกายปาติกวรรค เล่ม สิบเอ็ด ข้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด สี่ ทีฆนิกายปาติกวรรค เล่ม สิบเอ็ด ข้อ หนึ่งร้อยแปดสิบหก หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ห้า ทีฆนิกายปาติกวรรค เล่มสิบเอ็ด ข้อสองร้อยสี่สิบหก หน้าสองร้อยสี่สิบ หก อังคุตตรนิกายจตุกนิบาต เล่มยี่สิบเอ็ด ข้อสิบเจ็ด หน้ายี่สิบสาม เจ็ด อังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต เล่มยี่สิบสอง ข้อหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หน้าหนึ่งร้อยหกสิบห้า แปด อังคุตตรนิกายอัฏฐกนิบาต เล่มยี่สิบสาม ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หน้าสองร้อยเก้าสิบสอง และ เก้า อภิธรรม วิภังค์ เล่มสามสิบห้า ข้อเก้าร้อยแปดสิบสี่ หน้าห้าร้อยสิบ รวม ห้าเล่ม สิบห้าข้อ สิบเอ็ดหน้า ที่มาและหมายเหตุ ที่มา พระพรหมคุณาภรณ์ ปอประยุตโต พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลธรรม พิมพ์ครั้งที่สิบเก้า นนทบุรี เอส อาร์ Printing Mass Product หมายเหตุ ปัจจุบัน พระพรหมคุณาภรณ์ ปอประยุตโต ดำรงสมณศักดิ์ที่ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ หัวข้อธรรมและข้อธรรมเหล่านี้ เลือกตัดมาจากหนังสือพจนานุกรม เพื่อใช้เป็นสะพานเชื่อมไปสู่พระไตรปิฎก ผู้สนใจโปรดศึกษาเพิ่มเติม และอ้างอิงจากพจนานุกรมนั้นเถิด ธรรมสะพานครั้งที่สิบสอง จบแล้วสวัสดีครับ